ทักทายทุกๆคนเด้อจ้า การที่เฮาเฮ็ดเมนูใดเมนูหนึ่งแซ่บนี่มันก็ลำบากอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าเขาใช้เฮ็ดดู๋
เมนูนี้พ่อของลูกร้องขอมาอีกแล้วค่ะ ตำแจ่วจ้า
เพิ่นบอกว่าตำให้เขาทุกอาทิตย์เลยนะ ว่าซั่น
ไคซาเฮ็ดบ่แซ่บเนาะจ้า
เขาค่อยสิบ่ใช้ดู๋พุ้นแหล้ว อันที่จริงมันก็บ่ได้เฮ็ดแซ่บอีหยังดอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นเมนูที่แบบกินกับอีหยังก็แซ่บแหมค่ะ กินกับต้มไข่ซื่อๆก็แซ่บจ้า
แฮ่งมีผักลวกผักสดแฮ่งแซ่บคักเนาะจ้า
เอาละ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ อันดับแรกเฮาก็คั่วบักพริกคือเก่านั่นล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดสะดวกปิ้งก็ได้เด้อค่ะ แต่สำหรับแอนนั่นเปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็คั่วในกระทะสะดวกสบายดีคักจ้า คั่วบักพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมสุกแล้ว เฮาก็สิเอามาตำแบบนี้ค่ะ ตำให้มันมุ่นๆแหลกๆค่ะ หรือเอาแบบที่เฮาชอบก็ได้เด้อจ้า หลังจากตำทุกอย่างเสร็จแล้ว เฮาก็สิปรุงรสเด้อค่ะ บัดทีนี้ เครื่องปรุงแอนก็บ่ได้ใส่หลายอย่างเด้อค่ะ แอนใส่น้ำปลาร้าที่เขาต้มมาแล้วใส่ขวดขายนะคะ เขาจะปรุงรสมาแล้ว แอนก็สิใส่ไปประมาณ 1 ทัพพีค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาคั่วบักพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมหลายปานใดเด้อค่ะ มื้อนี้แอนว่ามันเหมาะกับ 1 ทัพพีค่ะ บ่ได้ตำหลายปานใดจ้ามื้อนี้ หลังจากนั้นแอนก็สิบีบบักนาวลงไปนำค่ะ แอนชอบตัดเปรี้ยวไปหน่อยนึงเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ยั่วๆทุกอย่างให้มันเข้ากันแบบนี้ล่ะค่ะ ซิมรสชาติเบิ่ง ถ้าแซ่บแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นจั่งใดจ้า เฮ็ดง่ายบ่ค่ะ ตำแจ่วสูตรง่ายๆของแอน บ่ได้มีหยังยุ่งยากเลยเนาะจ้า แต่ว่ากินกับหยังก็แซ่บๆ เช่นเคยนะจ้า ถ้าผู้ใดมักเมนูนี้ แอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ คลิปหน้าแอนสิเฮ็ดเมนูอิหยังก็ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อจ้า ขอขอบคุณล่วงหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย